โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องวรรณพรสาระสนธินะคะ วันนี้ก็
มันทิ้งปืนให้ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
จะมา รีวิวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขออนุญาตเปิด TalkBack สักครู่หนึ่งค่ะ
เอ้ยมันทิ้งไอ้นี่ยา พี่เอากระสุนมาบ้างนี้
อ่ะโอเคค่ะ
ของปืนเนี้ยทอมสันอะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวแอปตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ อันนี้คือแนนจะเพิ่งเข้ามาใช้งานตัวนี้นะคะ
ไป
เดี๋ยวเราออกก่อนนะ อ่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปที่แอปตัวนี้นะคะ แอปตัวนี้ขอบอกก่อนเลยว่าเป็นคุณสมบัติที่แบบว่าสุดยอดมากเลย เรามีเพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว แต่ เราอะ ตั้งใจที่ว่าจะเล่น2เฟซใช่ไหม อีกเฟซหนึ่งก็
โอ้รัดมากเลย
เล่นกับ Facebook Messenger ธรรมดา
เฮ้ยมีตัวมีตัว
ธรรมดาปกติอะนะ แต่อีกเฟซหนึ่งโอ้ยฉันเข้าไม่ได้
ตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัว
ฉันเข้าไม่ได้ อ้าว ทีนี้จะทำยังไงดี
โอ้โห
ไปเลยค่ะ ไปที่แอปนี้ แอปนี้ชื่อว่าแอป Monkey แฮ่มากี้ค่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า ตรงไหนวอตรงไหนวอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มาขี้เออ แล้วมันจะมาขี้ได้ยังไง เพราะมันไม่มีห้องน้ำไม่มีโถส้วมแห่มันคนละเรื่องกันเลยนะ เอาแหละ ไปปัดต่อเลยค่ะ ค้นหา สร้างบัญชีใหม่ โอ้ยต้องแตะนะคะ พอดีว่าปัดไม่ได้อะ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ ภาษาไทย จุลภาคลิงก์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มากกว่า เข้าสู่ระบบ Facebook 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 คุณต้องเข้าสู่ระบบก่อน ช่องแก้ไขหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ทีนี้เราก็จะต้องใส่กันเลย แต่ไม่รู้นะว่าแป้นพิมพ์มันจะขึ้นมาให้หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้แนนเพิ่งใช้ครั้งแรกเลย
ฮะ
เอ้า
พี่ไปเปลี่ยนใหม่สิลองเปลี่ยนอีกรอบ เล่นอีกตาหนึ่งเพราะว่าดาวอีกดวงหนึ่ง
Oh my god ปัญหาแล้วค่ะทุกคน เราต้องไปเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะคะ
พี่ไม่อาบไง
ให้มัน ใช้ได้นะคะ ขออนุญาตไปเปลี่ยนแป้นพิมพ์สักครู่หนึ่งนะคะทุกคน
โอเค เปลี่ยนแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแป้นพิมพ์แป๊บหนึ่ง
วันนี้ว่าจะทำคลิป วันนี้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ YouTube สอนตัดต่อวิดีโอดีกว่า ดีไหมหรือว่าไม่ดี
แป้นพิมพ์ที่แนนใช้อยู่นี่คือแป้นพิมพ์ซัมซุงนะ
ขำอะไรอ่ะ
ไทย Android 1 App ใช้อันนี้ดีกว่า มันจะได้พิมพ์ง่ายๆ
ขำทำไมอ่ะ
เข้าไปที่มากี้เหมือนเดิมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ เดี๋ยวใส่เลยนะ
โอ๊ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย โอ้ยเหลือสี่
แล้วค่ะ ใส่เสร็จแล้วแล้วก็จะไปใส่ที่รหัสผ่านกันต่อเลย เดี๋ยวนะ
ไม่มียาแล้ว ยาหมดพันไม่ได้ บายบาย
ต่อไปใส่รหัสผ่าน แนนจะขออนุญาตเอาเฟซเก่าตัวเองมาใส่นะ
โอ้โห
รหัสผ่านของเฟซเก่าตัวเอง นะ ใส่เลยดีกว่า
ไปเก็บไปเก็บ
เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แป๊บ โอเค
พี่พานไปเก็บยาก่อน ซื้อปืนไหม ยังไงได้ปืนแล้วไม่เป็นไร ถึงจะเป็นปืนไปอยู่ข้างบนกันเถอะ
แป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย ทำไมเพื่อนได้ปืนลูกซอง
แป๊บหนึ่งนะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
กดเข้าสู่ระบบกันเลยค่ะ
ไม่มีไอวอลอะ ประเด็นคือมันมาแล้ว ทำยังไงเดี๋ยวพันยาก่อน พี่มันมาเป็นตัว
แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือมันมีมุมมองเว็บนี่แหละ
พี่มีปืนอะไรบ้างอะ
กดไม่ใช่ตอนนี้ไปนะคะ
อ้าว
เพราะมันขึ้นอะไรแปลกๆ อะไรเคค่ะ อ้าว เข้าได้แล้วค่ะทุกคน my god
มันมาเหรอ
แน่ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เล่นได้แล้ว เล่นได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องง้อเลยค่ะ ไม่ต้องง้อเลยค่ะ
ไหนมันอยู่ไหน
ไม่ต้องง้อเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โพสได้ตามปกติเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เรามารีวิวแอปแค่สั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยว โอ้โห ยังไม่ทันได้หยุดเลย เดี๋ยวนะ โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับแอปนี้ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ก็ใช้ ถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ก็ เราก็จะ มา พอแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วย ไปแล้ว บายบาย